ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่องอุปกรณ์เสริมสายล่านะครับ วันนี้นะครับก็ มาแจ้งเพื่อนๆนะครับว่าสินค้าเข้ามาแล้วนะครับเป็นสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าขายดีมากๆเลยนะครับจากแบรนด์ T-EAGLE นะครับตัวนี้กันน้ำกันฝนกันฝ้าได้นะครับเป็นกล้องยิงเร็วขนาดเล็กนะครับเพื่อนๆนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ T-EAGLE นะครับรุ่นนะครับ หนึ่งจุดห้า ห้า คูณ ยี่สิบ ดับเบิลยู เอ เอส เค นะครับตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับตัวนี้จะเป็นกล้องเล็กกระทัดรัดนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้เข้ามาเพิ่มแล้วนะครับหลังจากที่ หมดสต็อกไปหลายเดือนเลยนะครับผม หมดไปประมาณสามเดือนนะครับตอนนี้นะครับ ผมก็ได้มาเพิ่มอีกแค่ยี่สิบตัวเองนะครับตอนนี้ นะครับเพื่อนๆนะครับขอแบ่งมานะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆครับจะเป็นปรับในนะครับตัวนี้ นี่ครับหมุน ออกแล้วก็ปรับได้เลยนะครับทั้งบนล่างและซ้ายขวาเลยนะครับเหมือนกันนะครับ เป็นปรับในเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ หัวท้ายจะเป็นฝากระดกแถมให้ครับหน้าเลน อ่ายี่สิบมิลนะครับตัวนี้นะครับท่อเป็นท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับสายตาได้นะครับ โดยการหมุนตรงนี้นะครับแล้วก็ คลายตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สามารถล็อกได้นะครับนี่นะครับปรับสายตาตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับการปรับซูมจะปรับตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้การปรับซูมจะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ถึง ห้า เท่านะครับของสายตานะครับผมสามารถมองไกลนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ ห้า เมตรเลยนะครับ ย้ำนะครับ ห้า เมตรถึงประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับตัวนี้ นะครับ เป็นกล้องน้ำหนักเบาที่ขายดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเส้นเล็งกันนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับเส้นเล็งลักษณะดังภาพเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับเพื่อนๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแจ้งท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชมของแถมนะครับแล้วก็ราคากันนะครับตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ นี่ครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นขาจับรางนะครับพร้อมประแจ L นะครับตัวนี้จะเป็นสิบเอ็ดมิลนะครับใครที่ใช้แบบยี่สิบมิลบอกทางร้านได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับระดับน้ำนะครับตั้งกล้องนะครับ ใช้รัดกับกล้องได้นะครับตัวนี้นะครับ ผ้าเช็ดเลนหนึ่งพื้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ ข้อมูลของกล้องนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ กล้องตัวนี้นะครับความยาวจะอยู่ที่สองร้อยสามสิบมิลนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่สามร้อยกรัมเองนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักเบามากนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็จะแถมเลเซอร์ให้นะครับเลเซอร์ชี้เป้าใช้งานได้นะครับ นี่ครับปรับบนล่างซ้ายขวาได้นะครับสามารถ ใส่ได้ทั้ง ยี่สิบ มิลแล้วก็ สิบเอ็ด มิลนะครับเพื่อนๆนะครับ ของมาเพิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับผมมีค่อนข้างจำกัดนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับย้ำราคานะครับเอาไปเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งนะครับแบบโอนนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับผม หากท่านไหนสนใจสินค้านะครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับสำหรับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ